แดงเอาคุณครูครับคุณความนิยมคุณความนิยมอย่าจับเชือกให้ฟาวนะครับ
และแล้วก็มาถึงแล้วนะครับที่โรงเรียนนะครับ นี
เอาฟัง่นี้คุณจุ๊ม
โรงเรียนบ้านวังเยี่ยมนะทุกท่านนะฮะ
คุณจุ๊มครับจับเชือกแล้วก็จับดูนะครับ
โอ
กรรมการครับกรรมการดูโค้ชด้วย
้
ดูโค้ชนั้นมันลุ่ม
สวัสดีครับ
ใช่ไหมเอาเปลี่ยนครับสีน้ำเงินได้เปรียบทางมันลุ่มเอาขึ้นมาโนนบัดนี้
พี่ชัยสวัสดีครับผมนะฮะ
อ่ากลับแดงครับสีแดงบอกว่าโอ้ยไม่แล้วทางนั้นมันต่ำครับ
โอ้นี่กิจกรรมกีฬาสีที่โรงเรียนวังเยี่ยมนะฮะทุกท่านนะฮะ
ทางนั้นมันต่ำไม่เอา เสียเปรียบเอาสีแดงกลับไปฝั่งทางต่ำบ้างทีนี้
เมื่อกี้คุณลุงเชียร์เต็มที่เลยนะคุณลุงพลเชียร์
โอ้ สีสีแดงจมในใจนะครับครูได้ยินนะบ่นว่าโอ้ยไม่แหละมันทางต่ำเว้ยได้มันได้เปรียบอะไรอ่ะงั้นสีน้ำเงินกลับมาทางโนน
กิจกรรมกีฬาสีนะครับ
อ่าโนนบันบะนะครับสีน้ำเงินแบบนี้
นู่นนะคุณลุงก็นั่งอยู่ที่
เอาลองมึงดูเปลี่ยนจากโนนไปลุ่มเปลี่ยนจากลุ่มไปโนนเอาจะได้เปรียบเสียเปรียบกันหรือไม่ <laughs> อ่า เอาเซตที่สองนะครับ
มาดูว่าพี่พี่ยูทูบเบอร์นะฮะมีใครมากันบ้างนะฮะ
เซตที่สอง อัน คุณปิมนับดีๆนะอาจจะมีหลอยนะกองเชียร์หลอยเข้าไปหรือไม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮะแน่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 มีสิบเอ็ดนะครับสีแดงเมื่อกี้นี่
นี่เลยนะฮะ ที่มากันนะครับ มาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนวังเยี่ยมนะฮะวันนี้นะฮะ
เอานับดีๆนะครับสีแดงมีสิบเอ็ดใช่หรือไม่
ตอนนี้กิจกรรมชักเขย่อนะครับของเด็กๆนักเรียนนะครับระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะ
โอ้มีการ บอกว่า แก้แผนใหม่ สีน้ำเงินครับเช็คดูเลยก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เดี๋ยวเราดูมุมกว้างนะฮะไม่อยากซูมๆเด็กๆนะฮะพี่ๆนะฮะโอ
สิบเอ็ดบอกฝั่งนี้สิบเอ็ดใช่ไหม
้ มีอัดฉีดสีแดงนะฮะ
เอา
โอ้โห
เอาละครับงานนี้ สรุปแล้วเอ้าสี เอ้าลุงพลบอกว่าใครชนะได้สองพันสองร้อยเอาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เฮ้ยเอามาขึ้นหลายคนในสีน้ำเงินบาทเนี่ยเดี๋ยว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 สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดสิบสอง สีแดงมีกี่คนลูก สองสี่หกแปด สิบเอาหายไปสองคน
ตอนนี้กำลังติวเข้มกันเต็มที่นะฮะ
ไป เอาสีแดงเพิ่มอีกสองคนลูกสีแดง
<laughs> น้องน้ำมนต์อยู่สีแดงนะฮะคุณลุงวันนี้ก็มาเชียร์สีแดงนะครับ
ถ้าสีแดง น้ำเงินน้ำเงินถอยครับน้ำเงินครับน้ำเงินถอยน้ำเงินถอย เพิ่มอีกสองสีแดง สีแดงไปเพิ่มอีกสองเลยเออ อ่ะสีน้ำเงินครับกองเชียร์ครับถอยครับถอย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 เอาผู้เล่นที่ไม่ใช่กองเชียร์ไอ้ไอ้อันนี้นักเรียนนะถอยถอยถอยลูกเออโอเค เอาเลยครับครูลมกำลังหาผู้เล่นแล้วครับ ห้ามเอาปหนึ่งลงนะครับ คุณครูห้ามนะครับคุณครูห้ามเพราะว่าครูจุ๋มจะเสียเปรียบ เออครูลมได้เนี่ยครูจุ๋มเสียเปรียบเลยอ้าวนักกีฬาพร้อม เอากองถอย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 อ่ะประธานสีประธานสีถอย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 เออเอาโอเค เอาสองร้อยบาทจากลุงพลนะครับเอาละว่างานนี้
มาลุ้นกันนะฮะ
อาคิดตั้นเกตครับเอากี่ร้อยดี ไม่มีระวัง เอาเซตที่สองครับเอาแล้วนะ
อึบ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 
มันเป็นโนนเลยว่าท่านมันแมนอยู่บ่ละเฮ้ย มันเป็นทางหลุมอีหลีตัวนี้จะได้จับฉลากไหมในแมตช์สุดท้าย
สีแดงสีแดงสีแดงแรงฤทธิ์นะฮะ
ว่าแล้วสีแดงว่ามันเป็นลุ่มเว้ยทางนั้นมันต่ำแม้ว่าท่าน
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบเอ้า
อ่าเอากองเชียร์ถอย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 
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ถอยถอยกองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์
ดึงดึงดึง
เชียร์ ว่าแล้วว่ามันต่ำทางสีแดงนะ โอ้แสดงว่า รอบต่อไปต้องจับฉลากนะครับใครจะอยู่ฝั่งทางโนนโนนทางลุ่มลุ่ม
ดึงดึงเอาแล้วเอาแล้วน้องๆ
เฮ้ยไม่แน่ครับไม่แน่เอาละครับเอาแล้วสีน้ำเงินว่ายังไง
ทำไมทำไม
น้ำเงิน น้ำเงินนะชนะชนะไปเลยนะครับน้ำเงิน แดงหรือน้ำเงินน้ำเงินหรือแดง แดง แดงลูก ดึงลูกดึง
โอ้
เรียบร้อยสีน้ำเงินนะครับ
ย สีน้ำเงินชนะนะครับ
โอ้จะลุ่มหรือจะโนนสีน้ำเงินบอกว่าบ่ยั่น
<laughs>
<laughs> ไม่กลัวนะครับ จะลุ่มหรือจะโนนก็ชนะทั้งสองฝั่งนะครับอ่า
ฉีดไม่ถึงเงินเงินอัดฉีดไม่ถึง
เงินอัดฉีดไม่ถึง
เงินเงินอัดฉีดไม่ถึง
ตัวแทนสีน้ำเงินรับรางวัลครับจากลุงพล
โอ้
ใครครับรับรางวัลด้วยอ่า
อ่ะ ไปรับรางวัลกับลุงพลนะครับ
ตัวแทนสีน้ำเงินป่าสองร้อยบาท เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยครับชัตเตอร์อ่า
ตัวแทนรับรางวัลนะฮะสองร้อย
ต่อไปก็ฟุตบอลอนุบาล สิบคน นะชักเยอะบอกเอายังไม่เสร็จเนาะเอา ชักเขยอ อนุบาล เชียร์แล้วบอก อ่ามันเด็กมันมีน้อย อ่าต่อไปชักเขยอ
เด็กๆดีใจ ดีใจกันใหญ่เลยนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะ โอ้โหกิจกรรมวันนี้สนุกสนานกัน
อนุบาลหมดแล้วเพราะอนุบาลมีน้อย อ่า เออมีน้อยผ่านไปเลยครับ อัพปหนึ่งปสองปสามคัดมาเลยครับสิบ สิบสองคน
นี่
เอาสิบคนก่อน
ยูทูบเบอร์เราที่มาร่วมกิจกรรมนะฮะนี่นะฮะ
เอาเมื่อกี้คือมี
แอดชิดนะฮะ
เอาไปเพิ่มเอา
กับตานใจฮะนี่นะฮะ
ชักเขยอหญิงอนุบาลว่าสั้นอ่าคุณครูอนุบาลแจ้งมาแล้วชักเขยอหญิงอนุบาลลงสนามเลยลูก
ลุงพันธ์นะฮะ ทีมเราก็ตามมานะฮะหลังจากที่คุณลุงสายด่วนไปนะฮะ
อ่า ชักเขยอหญิงอนุบาลลงกองเชียร์เข้าที่
เขาก็มาทันทีนะฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
เอากองเชียร์ครับกองเชียร์
ณสนามกีฬาโรงเรียนวังเยี่ยม
กองเชียร์ถ้าไม่เข้าเต็นท์เดี๋ยวจะปรับนะครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สนามวังทอง
อ่าปรับแพ้ไปเลย
โอ้โห
กองเชียร์ให้เชียร์อยู่ในเต็นท์ครับห้ามออกนอกเต็นท์
งานกีฬาสีนะของโรงเรียนนะ
คณะกรรมการกองเชียร์ให้คะแนนอยู่ตอนนี้
นี่
อ่าใครอยู่สีน้ำเงินอยู่ฝั่งทางซ้ายมือของเข้าลูกจะดกถ้าปีไหนแล้งมันปีนี้ลูกก็จะน้อยนะครับมันเป็นธรรมชาติของบ้านบางเยี่ยม
เดี๋ยวเราไปดูป้ายกันก่อน
สังเกตดูนะครับ ถ้าปีไหนเด็กนักเรียนเยอะปีนั้นคือพายุเข้า
นี่นะครับ การแข่งขันกีฬาภายในต้านภัยยาเสพติด
อ่าฝนตกฝนตกฝนตก
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผู้ปกครองไม่มีอะไรทำฝนตกก็นอนบ้านนอนบ้านไม่ไปทำนานะครับลูกเยอะ
นะฮะกระติบเกมนะฮะระหว่างวันที่สองถึง สามสิงหาคมนะครับ
ถ้าปีไหนแล้ง
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยณสนามกีฬา
มันก็ฝนไม่ตกนะครับลูกก็จะน้อย
โรงเรียนบ้านวังเยี่ยมนะครับ
อันต่อไปครับเป็นเท่าไหร่เอาเท่านั้นละเออ
มาดูสนามกีฬาของโรงเรียนนะฮะ
ตอนนี้กำลังหักแต้มสีแดงครับล้นออกมาในสนาม
โอ้เด็กนักเรียนเยอะมากเลยพี่น้องครับ
ห้ามเกินเส้นสนามฟุตบอลใครเกินเส้น หักหัวละหนึ่งคะแนน อ่าฟุตบอลไอ้สีน้ำเงินเหมือนกันครับใครล้นออกมาเส้นสนามฟุตบอลหักสีละหนึ่งคะแนน
นี่ โอ้สนามโรงเรียนใหญ่มาก
ส่วนผู้ปกครองสีน้ำเงินเสื้อ
นี่นะครับกิจกรรม ตอนนี้ เป็นชักเขยอหญิงนะครับนะ ทางฝั่งสีแดงอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ นะครับ สีน้ำเงินอยู่ฝั่งขวามือนะครับ โอ้โหสีน้ำเงินแรงดีมาก สีน้ำเงินชนะอีกแล้วนะครับ สีน้ำเงินมาแรงมาก
เกิดอะไรขึ้นครับ มีการจับฟาวล์กันเกิดขึ้นหรือไม่ ฟาวล์ฟาวล์หรือเปล่าฟาวล์นะครับเอาใหม่เอาใหม่
อ้าวมีการเกิดฟาวล์กันเกิดขึ้นนะครับ
เอา เอาเอาเอาฟาวล์ฟาวล์เอา replay ใหม่ครับ replay ใหม่ แล้วเปลี่ยนด้านเลยบอกเอาเปลี่ยนครับเปลี่ยนแดน
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ adisornfamily นุกกี้แฟมิลี่บ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือด้วยนะครับ ฝากผลิตภัณฑ์พีพีคอฟฟี่ด้วย ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ครับเจอกันคลิปหน้าครับ